รำเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ แล้ว ทำไมชุดเธอ
ชุดฉันสวยไหมน้ำพิง
เรียกฉันว่าอะไรนะ
ฉันก็เรียกเธอว่าน้ำพิงไง
ทำไมเธอถึงเรียก
ทำไมฉันถึงไม่เรียกเธอว่าคุณพิง แต่เรียกเธอว่าน้ำพิงน่ะหรอ ฉลาดนี่ คิดสิว่าทำไม
เดี๋ยวนี่มันอะไรกันอะ
ลองคิดดูสิ
รำ
ฉันบอกให้เธอคิดไง
เธอไม่มีสิทธิ์มาสั่งฉันนะ ฉันแค่อยากรู้ว่าทำไมเธอถึงใส่ชุดนอนเหมือนกับฉัน แล้วทำไมถึงได้กล้าเรียกฉันแบบนั้น
แล้วทำไมฉันต้องไม่กล้าเรียกชื่อเธอด้วยฮะ ในเมื่อตอนเนี้ย ฉันไม่ใช่อีรำนำคนเดิม แต่เป็นรำนำ ที่กำลังมีทุกอย่างเหมือนกับเธอ แม้แต่เสื้อผ้าเนี่ยก็ยังใส่เหมือนกัน แล้วก็ยังมีสิทธิ์ ความเป็นเมียเท่าเทียมกัน
เธอพูดอีกทีสิ
คุณพิงขา คุณพิงเคยบอกว่าคุณพิงอ่ะรักรำเหมือนน้องสาวใช่ไหมคะ คุณพิงบอกว่าเราสองคนเหมือนกันที่ไม่มีพ่อ คุณพิงอะสงสารรำ ถ้าเกิดว่า รำขออะไรคุณพิงเนี่ยคุณพิงก็จะให้ ถ้าเกิดว่า รำขอคุณอาเป็นผัวได้ไหมคะ
พูดอะไรอะรำ
ฉันบอกว่าฉันต้องการคุณอาเป็นผัวได้ยินไหมน้ำพิง
รำ